เริ่มต้นจากใส่น้ำมัน จากนั้นก็ใส่พริกหอมกระเทียมลงไปครับผม แล้วก็ผัดให้หอม ผัดให้หอมฉุยเลย ถ้าอยู่ในบ้านนะ ก็เราไม่ต้องนะ เพราะว่าจามกันทั้งบ้านเลย พอเครื่องหอมได้ที่แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงนี่ตัวนี้ตัวเด็ดเลยครับ พริกแกงเนี่ยก็จะช่วยให้รสชาติแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขึ้นมา แล้วก็เติมปลาร้าลงไปนิดหน่อย ปลาร้าขาดไม่ได้ สูตรเรา แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ พอผัดหอมได้ที่แล้วก็เราก็เติมกระดูกอ่อนลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันกับเครื่องที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ย จากนั้นก็เติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำเพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป มันจะได้รสชาติ แล้วก็ได้น้ำนิดนึง เคี่ยวให้หมูมันสุกสักหน่อยนึง จากนั้นเราก็เคี่ยวให้เนื้อมันนุ่มเข้าเนื้อกับเครื่องที่เราผัดลงไป จากนั้นที่เราเคี่ยวหมูให้นิ่มให้อ่อน ให้ไม่ติดฟันแล้วก็เราก็ใส่กระชายลงไป โอ้ กระชายนี่เพิ่มความหอมสุดยอด แล้วก็มะเขืออ่อน จากนั้นก็มะเขือพวงตามด้วยมะเขือพวง เนี่ยมะเขือพวงเนี่ยสุดยอดเลยกรุบกรับ เวลาเคี้ยว จะโดนมะเขือพวงกรุบกรับจะให้รสชาติอร่อย จากนั้นเราก็เติมรสดีลงไป มีรสดี แล้วก็ชูรส ตามด้วยน้ำปลา ครับน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าเติมรสให้มันกลมกล่อมขึ้น ไม่หวานไปไม่นัวไปมันจะพอดีพอดี ครับ จากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆ ผัดจนกว่ามะเขือพวงแล้วก็มะเขืออ่อนเราจะสุกครับผม จากนั้นเราก็สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่พริกไทยสดใส่ให้หมดไปเลย แล้วก็ใบมะกรูด เนี่ยเพิ่มความหอม แล้วก็ผัดไปอีกรอบนึง แล้วก็ผัดไปอีกรอบนึง สุดท้ายท้ายสุดเราก็ใส่กระเพราลงไป นี่รสเด็ดของเราอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็ผัด ให้เข้ากัน ผัดจนกว่าผักสุดแล้วก็ปิดไฟสุดท้าย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิ แกงป่ากระดูกอ่อนของเราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลย ครับ ดู ครับผมแกงป่ากระดูกอ่อนของเรา
เสร็จแล้วครับหมุน เสร็จแล้วครับแกงป่ากระดูกอ่อนของเรา